สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel นะคะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ วันนี้พาพี่ๆมาพบกับสุดหล่อวันนี้ Ford Ranger ค่ะ สี่ ประตูรุ่น XL Plus ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังขอโทษค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเก่งพาพี่ๆมาชมนะว่า วันนี้ค่ะลูกค้าเลือกออกแบบตกแต่งยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนไปรับชมค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ ทั้งทางช่อง YouTube ค่ะ และเพจนะคะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ ถ้าพร้อมแล้วเก่งพาไปพบกับชุดแต่งวันนี้รอบคันกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะที่พี่ๆเห็นอยู่วันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกแต่งนะคะ เป็นชุด Wide Body นะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ ประกอบไปด้วยกระจังหน้าแบบนี้เลยนะ สวยๆ แบบนี้สีดำค่ะ พร้อมกับตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้ค่ะ สามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ รวมถึงวันนี้ลูกค้าเลือกไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะคะ เป็นแสงสีขาวนั่นเอง แล้วก็ไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับนี่เลยไฟ แอล อี ดี นะคะ ตัว C แสงสีขาวนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็น signature เลยของชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเอง แล้วก็ยังประกอบไปด้วยนะคะกันชนหน้านะคะ สีดำในส่วนของชายกันชนค่ะ ก็คือเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะ ไฟตัดหมอกค่ะ รุ่นนี้ไม่มีมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะ ด้านบนอัปเกรดไฟหน้าเต็มระบบเช่นเคยเลยค่ะ ไฟมาแซงค่ะ สาม ครีบนะคะ แล้วก็วงแหวนลูกค้าเลือกเป็นทรงสี่เหลี่ยมนั่นเอง สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมหรือทรงกลมนะคะ วันนี้ลูกแก้วเลือกเป็นสีแดง red eye ค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟ Daytime Running Light พร้อมต่อสเต็ปไฟเลี้ยวแบบนี้ด้วยนะ นี่เก่งให้พี่ๆดูในส่วนของตัวมิติตัวรถนะคะ ว่าถูกขยายออกมาแบบนี้นะคะ เป็นการ wide body นั่นเองค่ะทำให้ทรงนะคะของเขานะคะก็คือจะใหญ่บึกบึนนะคะสไตล์ออฟโรดเหมือนพี่แรปเตอร์นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อค่ะ ก็จะโป่งออกมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ขนาด หก นิ้วแบบนี้เลยนะ ก็เป็นทรงเดียวกับแรปเตอร์นั่นเอง ในส่วนของวันนี้ค่ะด้านล่างนะคะ ด้านหน้าค่ะวันนี้ทำการยกนะคะ สอง นิ้วนะ แล้วก็ล้อแม็กค่ะลูกค้าเลือกเป็นขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ แม็กที่ลูกค้าเลือกค่ะเป็นแม็กคอสมิกนะคะ ตัวนี้เป็นเดวิลนะคะ จับคู่กับยางค่ะคอสมิกนะคะเอ่อคอสมิกไทเป็นยาง เอ ที นั่นเองนะคะ ซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่ สองหกห้า ค่ะ หกสิบ นะคะ อาร์ สิบแปด Offset วันนี้ลบสิบเก้านะคะในส่วนของด้านข้างค่ะ ตัวแก้มเขานะคะก็คือจะเป็นครีบแบบนี้เลยนะคะ เวลา wide body ออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นชุดนี้เลยที่พี่ๆเห็นอยู่ ในการจัดทรงนะคะ ก็จะสวยๆแบบนี้เลย เก่งให้ดูรอบคันอีกทีนึงนะอ่าแบบนี้เลย ในส่วนของมือจับค่ะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ จากโรงงานอยู่แล้วนะ มาต่อกันนี่เลยด้านท้ายกระบะกันบ้างค่ะ ด้านท้ายนะคะชิ้นนี้นะคะก็ แปะเข้าไปเพิ่มแบบนี้เลยนะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าเก็บงานอย่างดีเลยนะ เนียบๆแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นไฟท้ายตัว C นะคะ โคมสี smoke ในส่วนของสีโคมนะคะ เป็นสี smoke ก็ทำให้รถนะคะ ดูมีความบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ เท่มากๆเลยเนาะ ในส่วนของแสงไฟยังคงมองเห็นชัดอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ นี่ ครอบฝาท้ายนั่นเอง ครอบฝาท้ายกระบะวันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัวอักษรก็คือสีดำเช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ พี่ๆสามารถเลือกสีได้นะ ถ้าต้องการทำเป็นสีอะไรก็สามารถแจ้งได้เช่นกันค่ะ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะของ King นั่นเองค่ะ ร้าน King Car นะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าค่ะ สีแดงแบบนี้นะ พร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนด้วย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ค่ะ สี่ประตูรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ แต่แต่งออกมาแล้วเท่มากๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ แล้วชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้ สามารถส่งรูปนี้นะคะ และ คลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะ รูปแบบการตกแต่งค่ะ ทุกๆรูปแบบสามารถนำไปแต่งได้กับทุกรุ่นเลยนะคะ เพียงแค่แจ้งมานะคะ เก่งพร้อมจัดให้ค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ เข้าไปดูนะคะ ผลงานของเก่งกี้เพิ่มเติมได้ที่ช่อง YouTube ค่ะ โปรโมชั่น ฟอร์ด by เก่งกี้ และทั้งเพจนะคะ ชื่อเดียวกันเลยกับ YouTube ค่ะ เข้าไปรับชมแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ขึ้นไว้ให้แล้ว เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนค่ะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ สอบถามเงื่อนไขต่างๆนะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย